ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไอ้ไนท์อีกเช่นเคยนะผมเราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ เนื่องด้วยจากว่ามีน้องๆนะครับสองคนหรือไม่รู้กี่คนนั่นแหละขอมานะครับผมว่าพี่ครับรีวิวบูเลตหน่อยครับพี่ ก็วันนี้ผมได้มาจัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ ในส่วนตัวของบูเลตนั้นค่อนข้างจะหล่อเท่มาก แล้วก็เป็นตัวใน movie ที่ผมค่อนข้างชอบเนาะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่น เราไปดูที่ trait และ skill ของบูเลตกันก่อนดีกว่าเนาะเพื่อที่ว่าเราเข้าไปในเกมเราจะได้เล่นเขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โอเค ส่วนตัวของบูเลตนะครับ เป็นสายหมัดสีน้ำเงินเนาะ trait ของบูเลตนะครับผมให้มา 4 5 6 6 trait นะครับผมตอน 4 ดาว trait ที่1นะครับ เมื่ออยู่ในธงของ เมื่ออยู่ในธงครับ เมื่ออยู่ในธงไม่ว่าจะเป็นธงใครก็แล้วแต่นะครับผม จะลด damage 20%และสร้างความเสียหายให้กับตัวละครประเภทกลุ่มโรเจอร์หรืออดีตกลุ่มโรเจอร์เพิ่มขึ้น 20%นะครับ เมื่ออยู่ในธงที่ไม่มีเพื่อนอยู่นะครับ ก็คือเราต้องบวกคนเดียวเราต้องบู๊คนเดียวนะครับผม ส่วน trait ที่ 2 ครับ ไม่ล้มแต่มึนงง และลด damage 30%นะครับ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70%นะครับผม ส่วน trait ที่ 3 หลังเกิด skill 2 ครับจะไม่ล้มแต่มึนงง และลด damage 50%ในระยะเวลาที่กำหนด โอ้ให้ลด damage มาเยอะมากนะครับผม แล้วก็ทำให้สถานะหมดสติไร้ผลด้วย ส่วน trait ต่อไปสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30%นะครับ เมื่ออยู่ในเขตสมบัตินะครับ ไม่ได้บอกนะครับว่าสมบัติใครคือสมบัติใครก็ได้นะครับผม ผมเป็นตัวที่เก่งในธงมากเลยเนี่ย แล้วก็จะเป็น boost attack มา 30% 20 วิไม่ stack นะครับ แล้วก็ boost defense มา 20 20% 20 วิ เมื่อเราใช้ skill ที่ 2 นั่นเองนะครับผมอู้ค่อนข้างที่จะอึดและก็แรงมากๆนะสำหรับบูเลต ส่วน trait ต่อไปเป็น trait ของ 5 ดาวเลเวล80 นะครับผม trait แรกนะฮะเพิ่ม cooldown การหลบหลีกของศัตรู 50%เมื่อโจมตีศัตรูตัวละครประเภทกลุ่มโรเจอร์และอดีตกลุ่มโรเจอร์นะครับผม โอ้โห ไม่ต้อง dodge กันเลยทีเดียวเชียว ส่วน trait สุดท้ายครับผมทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะไม่เสียการทรงตัวไปเวลา 10 วิ และฟื้นฟูพลังชีวิต 10%เมื่อทำให้ศัตรูล้มลงนะครับ โอเค trait ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะดูดีนะ เพราะว่าตอนเนี้ยแชงกับโรเจอร์ค่อนข้างจะอาละวาดหนักครับผมเลลี่ด้วย ซึ่งแชงก็เป็นอดีตกลุ่มโรเจอร์นะเคยเป็นลูกเรือ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะคือเขาเป็นสีน้ำเงินเนาะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะแพ้สีหน่อย โอเค ส่วน skill ที่1นะจะเป็นการพุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกล หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนด ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดเราอัพตันเลเวล5นะ skill พลังโจมตี 509 แล้วก็Boost attack 20% boost speed 20%แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ boost ขออภัยครับผม เป็นการ ลด attack ของศัตรู 20%แล้วก็ลด speed ของศัตรูลง 20%นะ แล้วก็ระยะเวลาก็ 20 วิ cooldown skill 22 วินะครับผมค่อนข้างที่จะเร็วเลย ส่วน skill ที่2ครับผมเป็น skill กดค้างเนาะ ก็จะเป็นการถ้าเกิดเรากดค้างแบบชาร์จแบบสมบูรณ์นะ จะเป็นการสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตที่กำหนด อีกทั้งยังมีโอกาสมอบสถานะตัวสั่นศัตรูที่ได้รับความเสียหาย แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองนะครับผม ก็แบบชาร์จสมบูรณ์พลังโจมตี 764 อัตราเกิดตัวสั่น 100% 5 วิ ฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 350 cooldown 34 วิเนาะ ก็ตัวเขานี่ค่อนข้างจะเก่งส่วนเหรียญนะผมแนะนำเป็นเหรียญ damage ไปเลยก็ได้ นะยัด damage ไป 70%เลยแล้วก็ห้อย HP มาด้วยแล้วกัน เพราะว่าตัวเขามี boost defense อยู่แล้วเนาะ HP ก็เลยต้องจำเป็นนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูในเกม ผมรู้ทุกคนดูไม่เคยจบคลิปหรอก ผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วย โอเคนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนใครที่อยากดูตัวอะไรสามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้ เดี๋ยวเราไปดูบูลเลตกันก่อนเลย ไป โอเคครับผมตาแรกก็อยู่กันที่ Thriller Bark นะครับผมอ่ะ ก็ ผมลืมบอกเลยว่า tag ของบูลเลตเนี่ยผมใส่เป็นทางด้านของ East Blue มานะ เพราะว่า เอ้ยไม่ใช่ tag ของ East Blue เป็น tag ของ New World มานะ ก็คือสร้างความเสียหายให้ธาตุที่เสียเปรียบนะครับผม ให้ธาตุที่เราเสียเปรียบอะเพิ่มขึ้น เพราะว่าแชงกับโรเจอร์เขาเป็นสายสีเขียวเนาะเราแพ้สีเขาเราก็ต้องใส่ trait ไอ้เราก็ต้องใส่ tag อันนี้ไป New World ไป ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ น้อง ผมรีวิวใน rank S บวกนะ ก็คือว่าถ้าเกิดชนะตอนนี้ก็ขึ้น SS แล้วแหละ ก็ค่อนข้างที่จะตึงหน่อยๆนะครับผม ว้าวโรเจอร์ เราจะต่อยนาย เราจะขวาตรงใส่นาย โทษทีน้อง โอเค เราไปหาขวาตรงใส่คนเล่นๆกันดีกว่าเนาะขอร้องในจัดแดงนะครับโอ้โหสัญญาณขึ้นเต็มด้วย เฮ้ยเขาปรับมาใหม่หรือเปล่า อัปเดตอูซอฟยาซอฟมาปรับใหม่หรือเปล่า เฮ้ย เราจะไม่สนใจนะเราจะไปหาโรเจอร์อย่างเดียว ตู้มไม่ดีขวาตรง ปาปาปาอุ้ยเราตัวค่อนข้างแรงเลย ค่อนข้างแรงเลย อุ้ยอุ้ย ฮึบดอทไม่โดนต่อยอุ้ยโอ้โหโรเจอร์โคตรแรง อ่ะทำไมธงมันนำอย่างนี้เนี่ยฮัลโหล ก็ยังไม่มีคนมาดึงธงเรานะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่เราควรจะดึงคืนหรือเปล่าเฮ้ยป่าสวยป่าสวย ป่าสวยก็ซ้ายตรงไปก็เอา เดี๋ยวผมค่อนข้างจะงง เฮ้ยกดค้าง แล้วก็ตู้มไปดิตู้มไปดิไม่โดนเหรอ เอ้ยเมื่อกี้ไม่โดนมาโก้เหรอ โอเค ฮึบ แล้วก็เอ้าผมกด skill ใส่ใครวะ โอ้ชิบหายละ แล้วเจอลูฟี่ได้ไง มาดิมาดิ มาดิน้อง โอ้ยดอนไม่ได้แอะ ก็อย่างว่าแหละนอมันเก่งกับแชงกับโรเจอร์นอ โอเค ความชิบหายกำลังมาเยือนผมละ ความชิบหายกำลังมาเยือนแล้วไงนี่ไงนี่ไงเก่งนะ เฮ้ย ขอสักทีเถอะ ดีนะใส่แท็กไอ้นี่มา New World ไม่งั้นตีไม่เข้าแน่เลย โอเคเราต้องรีบเก็บธงคืนก่อนนะเดี๋ยวจะแพ้เอานะ เราไม่อยากแบบถ่วงเพื่อน โอ้ยเอาดอทใครได้เมื่อกี้กดมั่วๆเอ้ยกระตุกจัดเลยอะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นที่อะไรวะ ติดบูทติดบูทจังหวะนี้ต้องหาซ้ายตรง จังหวะนี้ต้องหาซ้ายตรงด่วนเลย หาซ้ายตรงด่วนเลย ปึ๊บ มาดิซ้ายตรง30,000มาดิซ้ายตรง30,000โอ้ยโดนอะไรวะโอ้ยเอ้าผมโดนอะไรอ่ะเฮ้ยโปเหรอ ฮะ เอ้ยมันไม่น่าจะตีผมแรงขนาดนั้นนะเว้ยที่จริงแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยมันแหลกเลยอ่ะ เฮ้ยแม่งแหลกจัดเลยอ่ะเฮ้ยอะไรวะ เอ้ยมันตีผมแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถามจริง ถามจริง ถามจริงแพ้เนี่ยทำไปเล่นไปเชียว ไอ้ช็อตเมื่อกี้แม่งเวอร์เกินอ่ะเฮ้ย ไอ้สโมเกอร์เก็บ3อ่ะมันเวอร์เกิน โอเคเราอยู่กันที่กรอดดำนะผมเขาอาจจะไม่ได้โปรแต่เมื่อกี้ผมไม่อยากใส่ร้ายโมซั่วแบบ แต่เหมือนเลยแต่เหมือนเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้เราเจอโรเจอร์2คนดีกว่าหมายถึงว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ไอ้3คนนี่หว่า มีเลลี่2ตัวกับโรเจอร์ตัวหนึ่ง มาว่ะ ขอทำผลงานหน่อยตาเนี้ยน้อง ติด boost ติด boost ซ้ายตรงดอก30,000เลยนะ โคตรแรงอ่ะ ก็อย่างว่านะติด boost นะ ทีมเรา180,000เสียดายรหัสนี้ไม่มี overboost ผมยังไม่ได้ทำ overboost เองแหละ คือถามมันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่ว่าผมยังขี้เกียจอยู่ไง ความขี้เกียจไม่เคยปาลีเฮ้ยโรเจอร์คนเดิมไอโรเจอร์คนเดิมนี่หว่าใช่ป่าวะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูแต่ถ้าเกิดว่าผมจำได้ว่ามัน overboost หนึ่งอะถ้าเกิดว่ามันใส่ไอ้สเน็กแมน2เหรียญนี่ผมว่าใช่เลยโรเจอร์คนเดิมเพราะว่าผมจำเหรียญมันได้ ลองทักทายมันจะรู้วะ ผมรอเคกโรเจอร์นะตรงนี้ให้ฟรีดึงได้ปะโอเคฟรีดึงไป อุ้ยอุ้ยเลลี่อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยสายตรงอุ้ย กดค้างมาดิแล้วมากดค้างแข่งกันโรเจอร์มาดิโรเจอร์น้อง อุ้ยทำไมเราโดนมาแรงจังวะ โอ้ผมลืมไปเลยว่าโรเจอร์กด skill 2ครั้งไว้แล้วมันลด damage เยอะจัดเลยเนาะ โอเคผมก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเยอะอยู่แหละมันเสียเปรียบตั้งแต่แพ้สี่แหละ โอเคดึงให้อาคานายไปเลย เราไม่ค่อยอยากนัวเนียเท่าไหร่วะตอนเนี้ย เฮ้ย lag อีกแล้วมัน lag อะไรวะเฮ้ย งงนะงงงวยนะงงงวย อุ้ยเรียบร้อยมาตายฟรีปะเนี่ยช็อตเนี้ย เฮ้ยมัน lag อะไรนักหนาวะเฮ้ยไม่ โอ้เรียบร้อยเล่นโคตรยากบูลเล็ต โอเค มันเล่นยากเพราะว่ามันเจอพวก EX ปัจจุบันเนี่ยที่มันเถื่อนๆนะมันก็เลยเล่นยาก เข้าใจกันด้วยนะครับผมมันไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่คิดติด boost ติด boost เอาอันนี้ออกไปดิ โอ้ย ติด boost ก็ซ้ายตรงอ๋อซ้ายตรงใส่ใครอะ เขามีอมตะ3ฮิตดิสโลให้หน่อยดิสโลให้หน่อยดิสโลให้หน่อยอุ๊ย ฮะ ฮะฮะหัวคาเนี่ยมันเล่นยากเพราะมันเจอไอ้แบบนี้เลยแหละโอ้ยเหนื่อยใจว่ะ โอ้ยมันเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ซ้ายตรงไปดิ มาว่ะมาว่ะลด damage เยอะอุ้ยโอ้โหอูซอฟเบียดแม่ โอ้จบแล้วอย่างนี้ โอ้ยเขาให้โอซอฟจับด้วยว่ะ โอเค โอเค โอเคฟี่ซ้ายตรงไป มันมีคืนชีพนะนี่ไงอุ๊ย อุ๊ย โอ้โหติดบูแล้ววิ่งอย่างเร็วเลยนะอูซอฟเย็ดเค มาดิมาดิ อีกธงได้ปะวะเพื่อนกลางได้ปะกลางได้ปะกลางได้ปะสวยสวยเพื่อนสวยชนะปะวะชนะดิหรอโอ้โหมาดิวะ โอ้โหชนะแทบไม่มีบทบาทเลยอะ เก่งเพื่อนแบกจบนะ โอเคตอนท้ายอยู่ที่เกาะดำเหมือนเดิม คนดูแม่งบอกพี่มึงเล่นเฮียอะไรเนี่ยพี่นี่กูไม่รู้เรื่องอะไรมึงเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย เหมือนมึงไม่มีบทบาทเลยพี่ ขอโทษทีครับน้องๆเดี๋ยวตอนนี้มีโอ้โห มีกลุ่มโรเจอร์คนเดียวว่ะแบบ เล่นยากแล้วสินะแต่สีฟ้าเขาเยอะนะผมเอาไปลอสไปไล่ฆ่าได้นะแต่ผมมารีวิวบูลเล็ตไง เอามาซ้ายตรงซ้ายตรงหน่อย แบบให้มันดูเท่ดูโก้อะ180,000ไว้ทีมเรา โอเด้งคนเดิม โอ้ยเหรียญโคตรสวย เนี่ยถ้าเกิดเป็นเหรียญบิ๊กมัม EX นะบอกเลยโคตรเท่ มาว่ะอุ้ย ไม่มีแต่ตัวแบบเอ้ยยิ้มแฉ่งเลยยิ้มแฉ่งเลยอ่ะกดเศร้าก่อนเลยละกัน attack ด้วยไอ้นี่หิวแผลชัวร์เลย ไอ้แชงมันหิวแผลว่ะเดี๋ยวมาเพื่อนเราจัดมันเอง โอเด้งมี buff speed ด้วย อย่างตึงเลย ไปเลยเด้ง แค่เอาฟี่มารีนกับไอ้เหี้ยบาโทโรมิโอมาเล่นวะกูเพิ่งเห็นนะเนี่ย มีภาระชิบหายเนาะ แล้วก็ซ้ายตรงไปหนึ่งทีดิวะไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าเลยเหรอ perfect dodge ได้ โอ้โหดูดิว่ะ โคตรน่าเกลียดเลย เฮ้ยแชงมาไปแล้วจ้า เลือดเรายังน้อยรอแร่อยู่เราไปเอาคาคูดีกว่า น่าจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นได้เสียวกว่าเนาะ อุนติอุนติอุนติ อุนติมาก็ซ้ายตรงไปก่อนอุนติอุนติกระเด็นไปก่อนอุนติน้อง ดอทโอ้ดอทไม่พ้นด้วย ทีมเขาค่อนข้างเถื่อนเลยนะเอ้ยโอ้ยซ้ายตรงไปดินี่ไงแชงเหรอฮะ มาลด damage เยอะมาดิวะโดนใครไม่โดนใครไหมวะ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยวิต้าวิต้าวิต้า dodge หลบ ulti ไม่หลบไม่ได้ด้วย จังหวะนี้ข้างล่าง ซ้ายตรงไปก่อนหนึ่งที skill มันดูใช้ยากเนาะหรือว่ามันหรือว่ากูโง่วะ ไม่รู้ว่ะ นูเนีย dodge หลบต่อยต่อยโอ้โหโดนอะไรวะน่ะโดน ulti โอ้โอเด้งผมทำหน้าที่จัดเลยอะ ก็ซ้ายตรงไปก่อนดิ ฮะ ไม่โดนเหรอวะ สมควรโดนเอาจริงแล้วอะ ไม่โดนใครอีกทีนี้บัดซบชิบหายในชีวิต มาดิวิต้าอุ้ยคาคุเขาเล่นอุ้ยโอ้โหวิต้าโคตรแรง อะไรวะ เฮ้ย น้องชายพี่แพ้ห้าเนี่ยเพื่อน มันจะแพ้ห้านะเพื่อนนะ วิต้าเขาเล่นโคตรเป็นอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะ เขาดอสแบบเท่ๆได้เลยอ่ะ แบบมันเท่เกินไปอ่ะน่าจะแพ้ว่ะตอนเนี้ยโอเคไม่เป็นไรเนาะ ก็สำหรับไอไม่ใช่เซโต้สำหรับไอบูเลตก็ประมาณนี้เนาะก็ ค่อนข้างจะเล่นยากมากๆนะครับในปัจจุบันเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเรากดไปเจอทีมโรเจอร์ตอนไหนอะเนาะแบบ มันก็เล่นได้แต่ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยทีเดียวเชียว นั่นแหละครับนี่ก็เป็นแนวทางในการดูนะก็ดูผมไว้แล้วกันนะว่าตัวเล่นไม่ได้ก็อย่าเอามาเล่นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ